สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่อง เสี่ยเอ็ม channel ครับ มาเบิ่งครับ ยันม่าร์ล้อโตครับ คลิปก่อน MU 57ล้อโตครับ มื้อนี้ครับ 51ครับล้อโตเป็นได ขี้ตมทั้งนั้นครับ นี่ครับ รถบ่ได้ล้างครับ เบิ่งล้อครับ สภาพ ไล่เดียว เดี๋ยวให้เบิ่งหน้างานเลยครับ ขัว ขี้ตม โอ้ เบิดสภาพ สภาพเบิด นี่ครับ หน้างาน เกือบขึ้นบ่ได้ ลม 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 นี่ครับ บ่คุ้มหรอกครับ หาค่าน้ำมันเป็นร้อยนั่นแหละ เบิ่งทรงไร่หนึ่ง ไหนสิค่าน้ำล้างอีก ชั่วโมงหนึ่งก็บ่แล้วครับ ล้างแบบเนี้ย น้ำมันซึมพวงมาลัยครับ ยังบ่ได้แก้ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แล้วคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมรีวิวอีกทีหนึ่งครับผม บ่คุ้มครับ ค่าน้ำมันแพง ขอบคุณครับ